คุณมีอาการโรคภูมิแพ้บ่อยไหมครับ ขมิ้นชันอาจช่วยคุณได้ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับฮิสตามีนกันก่อน ฮิสตามีนคือสารที่ร่างกายปล่อยออกมาเมื่อเจอสิ่งที่แพ้ เช่น ฝุ่นละออง เกสรดอกไม้ หรืออาหารบางชนิด แต่ถ้าปล่อยออกมามากเกินไป ก็จะทำให้เกิดอาการคัดจมูก คันที่ตาด้านนอก และจามไม่หยุดครับ นี่คือพระเอกของเรา ขมิ้นชัน มีสารสำคัญที่มีชื่อว่า เคอร์คูมิน ซึ่งมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ และต้านฮิสตามีน ช่วยลดอาการภูมิแพ้ โดยปรับสมดุลของภูมิคุ้มกัน การใช้ขมิ้นชันให้ได้ผล ควรรับประทาน หนึ่งถึงสอง แคปซูลต่อวัน หรือชงดื่มกับน้ำอุ่นวันละหนึ่งช้อนชา อย่าลืมใส่พริกไทยดำเพื่อช่วยให้ร่างกายดูดซึมได้ดี ห้ามกินขณะท้องว่าง ขมิ้นชันเป็นสมุนไพรไทยที่มีงานวิจัยรองรับว่าช่วยลดอาการภูมิแพ้ได้จริง ถ้าคุณคิดว่าสิ่งนี้มีประโยชน์ แชร์ให้คนที่คุณรัก อยากรู้เรื่องสมุนไพร กดติดตามสมวิถีไว้เลย